สวัสดีครับผมเอก Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำครับสำหรับท่านที่ซื้อลำโพง AR ครับรุ่นนะครับ AR ครับ H นะครับ หกสองศูนย์นะครับอ่า AR H หกสองศูนย์ครับ เอฟ ที ตัวนี้นะครับซึ่งเวลาซื้อมามันก็จะมี passive มีลำโพงวูฟเฟอร์มี tweeter แบบนี้ครบแบบนี้เลยนะครับวิธีการต่อไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการต่อนะครับชุดนี้ครับผมแนะนำให้ผ่าน power amp นะครับเพราะว่าตัว passive ตัวนี้เป็น passive แบบเกรดคุณภาพมากๆครับ passive นี่คือตัวนี้คือเน้น passive ที่จะมาบ่งบอกรายละเอียดเสียงที่ดีมากๆครับกับตัวนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการกินวัตต์นะครับกินวัตต์เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแนะนำให้ผ่าน power amp นะครับใช้วิทยุธรรมดาอาจจะเสียงไม่ดังเท่าที่ควรนะครับหรือว่าอาจจะต้องเร่ง volume เยอะครับแนะนำเลยว่าผ่าน power amp จะดีที่สุดนะครับ อ่าครับชุดนี้นะครับเวลาที่เราจะต่อครับเราก็จะมาดูครับว่า in in นะครับอ่าก็คือสายไฟจากวิทยุเข้ามาหาหรือจาก power amp เข้ามาหาครับ woofer ก็ตัวนี้ก็คือนะครับเป็นชุดสายครับที่เราจะเข้าจากนะครับ เอ่อที่เราจะเข้าจากนะครับเอ่อ ลำโพงวูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือที่จะเขียนว่าวูฟเฟอร์นะครับส่วน tweeter ครับ tweeter ครับมันก็จะมีตัวเลือกครับว่าเอ่อจะมีตั้งแต่ หก ดี บี ครับ หก ดี บี สาม ดี บี ศูนย์ ดี บี แล้วก็เป็นขั้วลบนะนี้ ก็คืออ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเราต่อเนี่ยไอตัว tweeter เนี่ยเราสามารถเลือกแนวเสียงได้ครับว่าเราจะชอบแนวเสียงไหนจัดจ้านมากน้อยหรือเราจะต่อแบบธรรมชาติก็คือใช้ ศูนย์ ดี บี แบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ชุดนี้คือสายครับสายที่มาจากครับวิทยุหรือว่า power amp นะครับเราก็จะเลือกขั้วครับผมเนี่ยจะเอาตัวแถบ ตัวแถบที่มีตัวหนังสือนะครับเป็นบวกนะครับแล้วตัวที่ไม่มีแถบหนังสือเป็นลบนะครับเราก็จะมาเข้าที่ตัวชุดของนะครับเอ่อวูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ที่ด้าน in นะครับด้าน in นะครับนี่นะครับ บวกเข้าบวกนะครับบวกเข้าบวกแบบนี้นะครับ ลบเข้าลบนะครับนี่ ชุดนี้คือชุดสายที่มาจากนะครับวิทยุหรือว่า power amp นะครับนี่บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับตอนนี้เราแถบสีนะครับที่แถบตัวหนังสือเป็นบวกเข้าไปแบบนี้อันนี้คือเวลาใช้จริงใช้งานจริงให้ใช้หางปลานะครับอันนี้คือเราทดลองต่อให้ดูนะครับนี่ ตัววูฟเฟอร์ครับวูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับอ่าวูฟเฟอร์ตัวนี้ครับเราก็ต้องมาเข้าตัวคำว่าวูฟเฟอร์นะครับ วูฟเฟอร์ตัวนี้ครับสมมติว่าเราเอา สายมานะครับเราก็มาเสียบเข้าครับถ้าเราเป็นสายของเขาเองเนี่ยมันก็จะมีขั้วขั้วให้เลยนะจะมีขั้วบวกลบให้เลยแบบนี้เลยครับเรียบร้อยเลยนะครับเป๊ะเลย ครับบวกลบแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดูครับว่าขั้วครับที่ไม่มีตำแหน่งแถบสีนะครับอันนี้เขาจะเป็นบวกนะครับเราก็มาเข้าที่ขั้วบวกของตัว passive นะครับนี่ ครับอันนี้คือตัวที่ไม่มีขั้วบวกไม่มีไม่มีไม่มีแถบสีนะครับมันจะเป็นบวกนะครับนี่เราก็เข้าที่ขั้วบวกได้เลยนะครับ นะครับ ตัวลำโพงวูฟเฟอร์ครับ หกจุดห้า นิ้วเรามาเข้าที่บวกลบตรงนี้นะครับตำแหน่งที่สองที่เขียนว่าวูฟเฟอร์นะครับ ตัว tweeter นะครับ ตัว tweeter นะครับ อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้นะครับ ตัวที่ไม่มีเป็นแถบสีเงินครับ เราก็จะหาเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็แถบที่เป็นติดสีทอง เราใช้เป็นขั้วบวกนะครับ นี่ tweeter ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับเอ่อ <coughs> tweeter ตัวนี้เขาจะมีเลือกตั้งแต่บวกลบหกลบสาม ดี บี ครับ แล้วก็ศูนย์ ดี บี แล้วก็ลบนะครับ ผมชอบต่อนะครับศูนย์ ดี บี กับลบนะครับ อันนี้ แต่ใครชอบต่อไหนเราก็สามารถเลือกได้ครับ แนวเสียงมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ผมจะต่อตรงตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับกับการต่อพัสชุดลำโพงแยกชิ้นครับที่มี passive แบบนี้นะครับ วิธีการต่อครับสำหรับยี่ห้ออื่นๆครับก็มีวิธีการต่อที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ ลองไปต่อดูนะครับ